เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะจริงๆเป็นเรื่องที่ ที่มัน มันไม่ควรจะต้องมีในประเทศเราเลยเนาะ <laughs> ไหนใครเพื่อนๆใครเห็นด้วยกับผมบ้างเนี่ย ใครเห็นด้วยกับผมบ้างเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ทีนี้หลังจากเปิดประชุมเนี่ยครั้งนี้ น่าจะ ผมว่าทางฝั่งสสเนี่ยมีการเสนอ ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับห้องกับการทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย สามารถที่จะขายได้อย่างเสรีนะมีนักการเมือง มีนักการเมืองที่ ผลักดัน เรื่องนี้อยู่เพราะว่าตอนนี้เขามีกรรมาธิการที่กำลังศึกษาเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ เออซึ่งทุกท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้เห็นได้เห็นว่าอย่างไรล่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อ่ะลองเสนอเสนอให้ผมฟังหน่อยสิครับ แต่ออกความเห็นกันหน่อยนะ ทุกท่านเห็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแล้วทุกท่านเห็นอย่างไร นะครับไม่สนับสนุนนะครับอ่าเห็นเห็นเหมือนกันใช่ไหม คือ มันคิดค่อนข้างง่ายเนาะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษผมว่าคำถามแรกที่เราจะจะตอบ เวลาที่ เราคิดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ผมว่ามันง่ายมากเลยนะตอบคำถามที่หนึ่งให้ได้ว่า มันเป็นประโยชน์ กับคน หรือมันเป็นโทษกับคนนะ คำถามนี้ถ้าตอบได้แล้ว ผมว่าคำถามอื่นๆก็ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมาเลยนะว่าเฮ้ยเราจะมาพิจารณาทำไม นะครับ เพราะว่ามันเป็นโทษมันเป็นโทษอยู่แล้วนะการสูบบุหรี่ไฟฟ้าการสูบแม้แต่บุหรี่ปกติบุหรี่ทั่วๆไปเนี่ย มันก็เป็นโทษอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปทำให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายอย่างเงี้ย ถามว่าคนที่คิดทำเนี่ยคิดเรื่องอะไรอยู่ในหัวใจ คำตอบที่ที่ผมมานั่งขบคิดเนาะคือผมเองก็นั่งขบคิดว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงมานั่งคิดว่า เขาจะเอากฎหมายนี้ให้มันเสรี ให้มันออกมาเสรีให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิเสรีภาพเขาบอกว่าคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่รบกวนชีวิตคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้คือคนเรามีสิทธิมีเสรีภาพมีหน้าที่ ทีนี้เนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหน อ่ะถ้าพูดถึงประโยชน์เนี่ยพูดได้อย่างเดียวเลยก็เรื่องเงิน คือเราหวังว่าเราจะได้เงินถูกไหม เราหวังเงินนั่นแหละ ไม่มีอย่างอื่นนะ โอ้เพราะสิทธิอยากให้คนทำถูกกฎหมายมันอยู่ใต้ดินมันขายผิดกฎหมายเอามาทำให้มันถูกซะเลยเพื่อหวังว่า คนเนี่ย จะจะได้ไม่ต้องทำผิดกฎหมาย เออผมว่าคิดอย่างนี้แปลก ผมว่าคิดอย่างนี้แปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามประโยคแรกบุหรี่ไฟฟ้ามีประโยชน์ไหมคำตอบคือไม่มีประโยชน์มีแต่โทษประโยชน์ของมันคือสร้างเงินให้กับบริษัท ที่ผลิต สร้างสร้างเงินให้รัฐบาลที่คิดจะเอาเรื่องนี้มาให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสได้เสพได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่ง เออไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมเพราะว่าพอคนเนี่ยไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าคนเราก็ป่วย ใช่ไหมครับคนก็จะป่วยนะรัฐบาลก็ต้องมาเอาเงินเนี่ยมา มา มาใช้ในการรักษาอยู่ดีนะ เป็นมะเร็งเป็น เอ็น ซี ดี เป็นโรคจิตเป็นโรคจิตเภทนะเป็นความดันเบาหวานควบคุมไม่ได้ไขมันขึ้น มันก็เกิดจากการที่เราไปสูบบุหรี่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ พูดตรงๆว่า เรื่องนี้เนี่ยค้านหัวชนฝานะ เพื่อนๆเพื่อนๆสนับสนุนผมไหม <laughs> สนับสนุนไหม ค้านหัวชนฝานะ ใครที่เห็นด้วยกับผมเนี่ยก็ขอเป็นกำลังนะ ขอเป็นกำลังหน่อยเวลาที่กฎหมายเรื่องนี้มันเข้าสภาสูง นะครับผมว่าเขาอาจจะผ่านขั้นตอนของกรรมาธิการมาจริงๆนะเท่าที่เท่าที่เราพอจะ ได้ยินนะ คิดว่าอาจจะมีการผ่านขั้นตอนของกรรมาธิการจากสสมาจริง แล้วก็ แล้วมันก็จะผ่านสภาผู้แทนมาพอมันผ่านสภาผู้แทนราษฎรทีนี้กฎหมายเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็จะมาเข้า วุฒิสภา พอเข้าวุฒิเข้าวุฒิสภาเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งกรรมาธิการศึกษาซึ่ง ซึ่งมันไม่มีประโยชน์หรอกกับสุขภาพของคนนะครับ มันก็จะ วุฒิสภาเนี่ยเราก็จะต้องไปโน้มน้าวผมก็ผมก็คงต้องเป็นหน้าที่ผมโดยตรงแหละ ที่จะต้องไปโน้มน้าวให้เพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้ นะครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นหน้าที่เราที่จะโน้มน้าวท่าน นะซึ่งผมคิดว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเราโน้มน้าวสำเร็จ สมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยว่า ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า พอคิดว่าไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะยับยั้งถูกไหมครับยับยั้งกฎหมายนะซึ่งก็อาจจะมีการตั้งกรรมาธิการร่วมกัน นะพอยับยั้งสมมติว่าสุดท้ายเรายับยั้ง วุฒิสภาเนี่ยเราจะยับยั้งได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะ คือยับยั้งไปได้หกเดือนในตามกฎหมายนะครับ พอยับยั้งไปได้หกเดือนเนี่ย ทีนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วว่าทางสภาผู้แทนเนี่ยเขาจะยกเรื่องเดิมเนี่ย ขึ้นมาประกาศได้ไหมประกาศเลยไหมเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะประกาศให้กฎหมายนี้ถูกเลยนะครับ ถึงตอนนั้นพวกเราก็ ผมเชื่อว่าพวกเราอ่ะเท่าที่ฟังดูเกี่ยวข้องกับช่องกับสุขภาพอย่างเราเนี่ยก็จะเห็นด้วยกับผมแหละว่า มันไม่ควรนะมันไม่ควรที่จะให้มันผ่านไป เพราะว่ามองประโยชน์ไม่ออกเลยนอกจากเรื่องเงินทอง แล้วก็บริษัทที่ขายแล้วขายในหน้า เมื่อวานเนี่ยผมเอาทอยพอร์ตมาให้เพื่อนๆดูนะใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูหน่อย เพื่อนๆก็คงจะเห็นแหละว่า เขามีความตั้งใจที่จะเจาะเป้าหมายกลุ่มไหน ผมไม่รู้ผมไม่รู้นะรู้สึก จิตใจเขาทำด้วยอะไรเนาะที่เราก็จะเอาเอาเด็ก เอาเด็กอ่ะมาทำเป็นตัวการ์ตูนทำพอร์ตให้เป็นตัวการ์ตูนให้มันน่ารักก็แปลว่าเขาเจาะจงเด็ก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจิตใจทำด้วยอะไรเนาะเขาตั้งใจจะให้เด็กๆมาติดบุหรี่ตั้งแต่เด็ก ทีนี้พอติดบุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่เด็กเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สมองก็เสียปอดก็เสีย โรคทางจิตเภทก็เสียความดันไขมันต่างๆมันก็จะ มันก็จะมันก็จะเกิดขึ้นมามากมายในตั้งแต่ในเด็ก แล้วเราหวังว่าเด็กเนี่ยจะจะไปพัฒนาประเทศชาติจะไปเอาเอาเด็กเหล่านี้ไปพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่ง ยิ่งทำไม่ได้ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาไปเจาะกลุ่มเด็กเนี่ยผมว่ามันแย่มากเลยนะ ถ้าเขาจะขายบุหรี่ไฟฟ้าให้ผู้ใหญ่นะครับโดยที่เขาไม่หลอกเด็กเขาไม่หลอกเด็ก คือขายผู้ใหญ่โอเคแหละผู้ใหญ่อาจจะมีวิจารณญาณ ที่จะตัดสินใจตัวเองว่าตัวเองจะทำร้ายตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าไปทำกับเด็กอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันไม่ไม่แฟร์นะ มัน unfair เพราะเด็กเขาไม่มีวิจารณญาณอย่างนั้น ถูกไหมครับ มันก็ดูแล้วแย่มากเลยอะ เด็กเนี่ยนะในช่วง ในช่วงแค่ปีเดียวนะครับ เราพบว่า คนที่สูบบุหรี่เนี่ย รวมบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเนี่ย เพิ่มขึ้นเกือบสิบเป็นสิบเท่าเลยนะ สิบเท่าเลยนะครับไม่ใช่น้อยนะ ใครดูอยู่ฝากแชร์ด้วยถ้าใครเห็นด้วยกับผมก็ฝากแชร์หาแนวร่วมกันหน่อย พวกเราต้องหาแนวร่วมนะครับ เพราะว่า ต้องพูดตรงๆแหละเรื่องนี้เราต้องสู้ทั้งในสภาทั้งนอกสภานะ สู้นอกสภาก็คือสู้อย่างเงี้ยให้ความรู้เราไม่ได้ไปสู้แบบเดินขบวนนะเราผมไม่มีแนวคิดที่จะทำอะไรที่มัน เอ่อเป็นความรุนแรงหรือไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ การสู้นอกสภาก็คือเราก็ต้องให้ความรู้นะเพราะฉะนั้นคนที่ฟังอยู่ ถ้าเห็นด้วยก็ต้องช่วยกันแชร์ ต้องช่วยกันแชร์ให้ทุกคนเนี่ย ได้ได้มีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะจริงๆถ้าเรารู้มันก็มันก็จบแล้วอะนะ คิดไม่ออกจริงๆเพื่อนๆคิดออกไหมเรื่องข้อดีของมันคืออะไรเหรอ <laughs> นอกจากเรื่องเงินทองที่บริษัทบุหรี่จะได้เรื่องภาษีที่ประเทศจะได้จากการที่เยาวชนตัวเองไปสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ไฟฟ้านะผมคิดไม่ออกจริงๆนะ ซึ่งเราจะเอาจริงๆเหรอ <laughs> นะเงินเหล่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันคัดค้านนะครับ ถ้าผมทำอะไรที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประเทศก็ช่วยกันต้องสนับสนุนนะ อย่างวันนี้สนับสนุนง่ายๆเลยก็แชร์คลิปนี้ก่อน แชร์ออกไป